นี่
แม่มาแต่ทางไหนแม่
ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่ง
ไป
จังหวัด
โกสุมเสาจ้ะอำเภอเพ็ญ
มันยาวแท้
เราอยู่หม่องใดนี่
ปลื้มนี่ เป็นนะ ครับผม พี่เปรมครับ เมนูแลกเปลี่ยนเมนูแลกเปลี่ยน
เด็ดมากครับเด็ดมากเลย
รีวิวนะคะ มาแคมปิ้งครั้งนี้กินแต่หมูกระทะค่ะ
กินอยู่บ้านก็ได้ดอก ทีมงานกับเพื่อนลุก นี่พอบ้านใจกล้า โอ้ อะ มาก่อนพระเจ้าก่อนกินต่อตอนเช้า
ถึงใจมาแห่งหมอกเนาะ
เอ้ยบรรยากาศตอนเช้าครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ หมอกกำลังลงนะครับ ตอนนี้กำลังมีหมีขั้วโลกกำลังลงมาหาอาหารข้างล่างด้วย
เชิญค่ะเชิญ
ไปไทยเขา อ๋อ ซีระบุพลาดใช่ไหมนี่ เพิ่งกันทางลง เดี๋ยว
คุณเต้เจิมนั่งกันถ่ายรูปกัน
เอ้ยเบิ่งรู้ว่าทางไหนมันมีอย่างครับถ้ามันมีถ้ารู้อยู่แล้วเมนูเขามีอย่าง
บอกได้อยู่แล้ว บอกได้อยู่แล้ว
เมนูเขามีอย่างกันนะ
จริงๆนะตื่น
สวัสดีครับเทพอีหลีครับ วันนี้เราจะไปกันที่หนองคายครับ เย้นี่ทีมงาน ครับ นี่พลขับของผมครับ ป๋าปีมครับ
ครับผม
อยู่สวิตเซอร์แลนด์ ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว ฝนตกครับ ถึงแล้วครับตอนนี้ปลอดภัยครับ
เทพอีหลีครับ
เทพอีหลีครับ
สนุกมากครับวันนี้บรรยากาศสดชื่นมากนะ
ใจ ว้าว ว้าวว้าวบรรยากาศครับ แคมปิ้ง ข้างล่างครับ กำลังตั้งสถานที่แคมปิ้งครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศแคมปิ้งมีภูเขา แม่น้ำ ครับ ริมโขงครับ สวนเหนือ เอารายการ เดี๋ยวเอาไปเลาะบึง ของที่เขาแคมปิ้งมาแรงนี่ ปิ้งย่างไปเจดไปรอบึงไป
ที่พักผมเองครับ
ที่พักของเจดเองครับ ได้มาแบบฟลุกๆ นี่ที่พักของ
เราลุยบ้านน้อยนี่
ที่พักของเจลุยครับเจลุยกับซอต่ายครับ ป่าคือน้องแท้นะ ว่าเป็นเอาบุญ นี่ที่แคมปิ้งเราตอนเย็นครับ เราจะมาพักที่ของเจดครับ นี่ได้มาแบบฟลุกๆเอ้าบรรยากาศดีเหรอวะ ครับข้างในรีวิวเนาะข้างในรีวิว อุ้ยเปิดผ่านอนเลยได้เจดของเจดบรรยากาศดีที่สุดแล้ว
ตื่นเช้ามากเหมือนเอา
นี่ นอนคนเดียวครับตอนแรงป่า
ว่างครับว่างอยู่
เอ้ย อุ้ย อุ้ยนี่ มีทีวีพัดลมตู้เย็นแอร์หม้อหุงข้าว
สุดยอดครับ
โอ้ยสุดยอดครับ
เมาแล้วนอนเลย
นอนเลย ใช้โสดเนาะเรียกว่า
ผมคนเดียวครับ
ห้องใช้โสดครับ โอ้แคมปิ้ง
เมาแล้วทิ้งตัวครับ
ครับ ตอนแรกกันเนาะนี่แคมปิ้งนี่ครับสั่งเนื้อย่างมาแล้ว2 ชุด หมูกระทะเขาเอาเนาะไปไกลไปไกลก็ได้ นี่ครับบรรยากาศ ริมโขง นี่ผมถ่ายรูปไว้เนี่ยเนาะ นี่ครับ นะครับถึงแล้วครับ แต่ละคนก็เตรียมแคมปิ้ง หาแนวมาย่างหาแนวมาปิ้งนะครับ อันนี้เอามากิน อันนั้นก็เป็นฝั่งลาว เขาลายขนาด จักขับรถจักคนเสบียง ฟิล์ม นี่พลขับของเราครับ เจ้าของโครงการนี่เนี่ย ไปได้ครับรถ
สุดเขตประเทศไทย
ไกลปะ
แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ตีนผี <laughs> แซง8 คันรวดครับ มันเป็นรถปิกอัพนี่รถพ่วงพร้อมนะโอ้ย คาราบ เตรียมเสบียงนะครับตัวนี้การที่ มาหอดกับบริเหตุสั่งนี่ขยาว ถ่ายรูป
อันยอง
ถ่ายลงไปเอา แม่ตื่น เอ้ย
ใช่เห็นไหมล่ะ
พ่อครับหายร้องแล้วเย้
ดีใจก่อน
เย้ โอ้ยังจืดอยู่
พอผมไปใส่ผมสิ ผมเป็นลูกอ่อนกันไปได้เลยแหละ
ถ่ายนะซุมเขานะยืนเรียงหน้ากระดานกัน
ยืนตรงไหนจ๊ะ
นี่แหละเอาวิวทางเทิงนี่บุ๊มนี่ยืนนี่นี่ให้มันเนี่ย ให้มันได้วิว
เอาละ
ตามลำดับความผอม
1 2 3นี่เป็นคนเอาถ่านได้เพื่อน
คนเอาถ่าน เสียเปรม
เสียเปรมเขาเป็นคนเอาถ่านครับ บ่มีใครไปเอาจะเอื้อบอสได้ไปเลย
พอควรสิลงพี่กับพี่
โอ้จ้า
เสื้อผมโบผม
ไฟเดี๋ยวบันนี้เห็นเด้อบันนี้
ฮะ
แค่อยู่
ครับ พื้นนี่
ไฟฟืนกับมีเพื่อนวะ ไฟว่าเปียกจักหน่อยเนาะ
เปียกก็เอานี่
สบาย โอ้คนหลายเนาะ
ครับ
ผู้อาทิตย์
มือนี่ เอาหนึ่งใส่ลูก
นี่
ฝนตกเนาะ
อันนี้ที่เขาจะเอิญว่าคนดัง บริษัทจะได้พินง่ายๆที่คนดังเขาบอกไปเอาถ่านกับไฟมา
ไม่จากสกลมาครับเนี่ย
สกลครับ
โอ้ บอกม่วนมวนเลยไทยสกล
ม่วน
มีน้องคนหนึ่งเกียรติงานกันเนี่ยง่ายมาจาก บ้านแกอยู่อย่างก่อนอยู่เตางอย
โอ้อำเภอเต่างอยโอ้ไทยสกลผู้ไทยเขาจะบอกว่าม่วนแล้วครับ
แมนแมน
ส่วนไทยอากาศไทยย้อย
โอ้ม่วนนะผมว่า
มีหลายเผ่าเนาะไทยทางสกลเนาะภาษาเว้าผู้ไทยแห่งเจ๊กแหละม่วน พี่เหลือพี่เหลียอยู่แล้วโอ้ยสั่งเว้าม่วน
โอ้ม่วนผมว่าม่วน เรามักฟัง
ไว้เลย คนดังครับ
คนดังครับ การที่เป็นคนดังไม่ใช่แบบ
จะเป็นได้ง่ายๆถ้าคุณไม่มีฐานแล้วก็ไม่มีไฟ
แล้วคนดังนี่ก็ไม่ใช่ว่าอยู่สุขสบายนะครับ คนดังนี่ต้องเวนไปเรื่อยๆก็ดังไฟให้เขา
มันเป็นดังไฟครับ
ไม่ใช่อยู่คนดังจะอยู่สุขสบายนะครับ คนดังก็อย่ายุ่งนะครับ การดังไฟ โอเคน่าจะได้อยู่นะ
ได้ครับได้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับครับ คนดังครับ
แล้ว อยู่ที่สวนเหนือ
นี่ เขาโอ้ยว่ามันอยู่เมืองจีน ก็ไม่ได้เคยไปเมืองจีนจักเทื่อดอกเบิ่งแต่ในโทรทัศน์เอา อีหมอนี่บริเหตุสังถ่ายแต่หูป เว้าผู้เดียวบัดนี้ ไอ้ ป่า นี่เป็นงานที่ ต้องใช้ทักษะขั้นสูงในการถ่ายทำ
เอาขึ้นสูงๆอีก
ถ้าเกิดมีปัญหาหรือผิดพลาดนิดหน่อยอาจจะเป็นปัญหาหลักของครอบครัวเลยก็ได้
เอาขึ้นอีก มันเห็นเนาะ
ต้องมีทักษะในความเก่งแขน มีความตั้งใจในการถ่ายถ่ายยังไงก็ได้ให้ผม
ขาห้ามใหญ่ด้วยนะ
น้อยแห้ง
นี่ เตรียมตัวอาหารนะครัว
ได้รถปากไอ้ไปเป็นห้าหรอเอ้ยนี่หลวกแล้วเข้าไปใส่กระได ไม่รู้ เพียงก็ได้ดิ
ปลาหมึกสดๆครับ สดมากเลยครับดูยังกระดิกอยู่เลยครับ
รถกับคนนะนะรถอันหมวกกับคนนะแม่
สดสดมากเลยครับ
เห็ดสั่งกันนะปอ
เข้ากันนะ
ยังไม่ตายนะครับตอนนี้ปลาหมึกสด
ก็เห็ดสั่งกันนะ
รีวิวปลาหมึกสดครับ
หน่วยปี 2565 นะแพ็กเกจบานี้
ยังไม่ตายครับยังดิ้นอยู่ครับ ครับ
เออ
คนแอดมาหาเต็มแล้ววันนี้ครับเบิ่งเด้อ
ยังไม่ตายครับยังดิ้นอยู่
ย่างกุ้งเบาๆค่ะ
ปลาหมึกนะครับ
เอาสามอย่างเงี้ย เดี๋ยว
ปลาหมึกสดๆครับ
ยังเป็นอยู่
ยังเต้นอยู่ โดนดองๆฮะ
โอ๊ย
กินกระเทียมนะนี่ครับ
โอ๊ย
แหม
นี่จะได้เนี่ยแม่งค้ายำนั้น
จิ้มก่อน จิ้มก่อน
เสือ
เสือมันประกอบมึง
เขาไม่แกะจุ้งให้กินเหรอ
พัก ในย่างยังไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ย ยังหมูกระทะแล้วครับตอนนี้กำลังติดเตา
มันเด็ดให้น้ำหิว
ลงกุ้งอีกหนึ่งชุดแล้วครับกุ้งเผา
กุ้งสดเนาะนอกน้ำแข็งเลย
สดอยู่แล้วสดตรงตีงดิใส่ตัวใดสดๆนี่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 
ก็เล่นน้ำแล้วเป็นน้ำกำมดแล้วโอ๊ย
ปูมาแล้วต้องเล่นครับถอยไม่ได้ ครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่น้ำโขงครับบรรยากาศโอ้ขักแห้ง บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีวันนี้อาจจะ ฝนตกครับฝนลิ้น พายุเข้านิดหน่อยนะครับแต่ก็ โอเคครับบรรยากาศเย็นดีครับแล้วก็ ผู้คนครับนี่ที่สำคัญผู้คนเยอะมากครับ นี่มาตั้งแคมปิ้งกันนะครับ มาครับสวนเหนือครับอำเภอสังคมหนองคาย ดูได้เลยครับบรรยากาศ เพื่อไปแลกส้มตำ ตำมะฮุ่งเด้เพิ่นให้ไปเอาส้มตำมาให้ครับตำมะฮุ่งมาให้กะ
การแลกเปลี่ยนระหว่างเพื่อนบ้านครับผม
เขากะ เล่ มาเลยครับ
อยากบริซิม
นี่
แม่มาแต่ทางไหนแม่
ตำมะฮุ่งครับตำมะฮุ่ง
แต่ซุ้มสาวอำเภอเพ็ญ
ตำมะฮุ่ง
ฮะ
ซุ้มสาวอำเภอเพ็ญ
จังหวัด
บ่ซุ้มสาว จ้ะอำเภอเพ็ญ
อยู่นี่แหละนี่ทางผ่านมาเมื่อกี้นี้
โอ้ยใกล้ๆนี่ใกล้ๆนี่นี
ไม่ว่าไก่ก็ไก่อยู่ดิ
่ ไปใกล้กับพวกผมอยู่
ผมมาแต่
โอ้ยตำข้าวปุ้นนี่เลยตำ
จ้า
มะฮุ่งสุกปี๊บ
ผมมาแต่อำเภออากาศอำนวย
โอ้ยอันนี้
ยั่วๆ
เมนูแลกเปลี่ยน
เมนูแลกเปลี่ยนครับผม
ลูกชิ้นครับเมนูแลกเปลี่ยนครับเมนูแลกเปลี่ยนโอเคครับ
จ้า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  จ้าขอบคุณค่ะ
โอเคครับนี่ได้มาเลยครับ
ค่ะ จ้า เป็นไงนัว
นัวแซ่บแซ่บ แซ่บ แซ่บอย่างเดียว
สูตร
โอ้มึงนาทีกันเป็นนาที
โอ้ยเบิ่งหัว
มันหวานนะมันหวาน
เป็นนาที
ใส่ใส่ใส่โอ้ยอยากใส่มือดิ
มันหวานหย่อนอย่างมันซุก ใช่
ใส่ใส่
ครับไม่อยากตำ
ข้าวปุ้นดิเนี่ย
นี่เจ็ดเจ็ด
น้ำซั่ว
ปังปังมาก
โอ้ยสลิดใส่ตาลูกใช่ไหมเนาะ
เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน
นี่เด้อนี่เจ็ดเด้อเจ็ดเด้อ คือมันยาวแท้
เราอยู่หม่องใดนี่
นี่
เส้นครับไป
ปรึบนี่ เป็นอะไรครับเป็นอะไรครับ
นัว
แซ่บแซ่บ ผ่าน
โอ้โห
ยาวถึงอากาศอำนวยนะครับผม
โอ้น่ะ
โปรโมทบ้านเจ้าของ
ครับผม พี่เปรมครับ
เมนูแลกเปลี่ยนเมนูแลกเปลี่ยน
เด็ดมากครับเด็ดมากเลย
กุ้งสดๆ โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เพิ่นเอามาใหม่นี่แหละนี่
มาใหม่สดๆร้อนๆเลย
นี่ เป็นแต่แซ่บเนาะข้นๆเนาะ
เป็นไง
แซ่บนะ
แซ่บ
พักกลับพักกลับ กินแล้วก็กลับเลย ผ่านแซ่บ ให้ไทยเปรมรีวิวแบบ คิดอยู่เนี่ยคิดอยู่ใช่ไหมนี่กำลังคิดใช่ไหมนี่
รสชาติ เอามาแลกกับบอลำบัตรรอบนี้
ขอหมอลำ
หมออัน
สุดยอด
เร็วสุดภายใน
หมูกระทะเอาแล้ว หมูกระทะเอาเราต้อง นะครับ
ไฟจะหมดแล้วครับยังไม่ได้กินเลยครับ
คือจริงๆแล้วเราสั่งหมูกระทะนะแต่ว่าตังค์ไม่พอเราสั่งกระทะมาก่อน หมูแพง
หมูแพงไม่ต้องครับ
ก็เลยไม่ได้สั่งมาเอาแต่กระทะมาก็พอครับ กินแค่นี้
ไฟหมดก่อนแล้วครับไฟหมดแล้ว
ไฟหมดแล้ว รีวิว หมูกระทะครับของ โอ้ตาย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 
เอาลงทำไมผักหอมเนี่ย
เอาลงแล้วครับผม
ผักมันบ่มีเหรอ เขาให้ผักมาแล้วเนี่ย
นี่ดีนี่โอ้โห
เอ๊ะ ว่าตายเลย
ฉันก็ว่าเธอจะเอาลง
โอ๊ย
นี่ไหนมากระตา
ก็ไม่เห็นไง
นี่ครับน้ำจิ้ม
โอ้นี่น้ำจิ้มนะครับ
โอ้น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มหมูกระทะครับ
นี่จะเป็นน้ำจิ้มของทางร้านครับ
ใส่อันน้ำซุปหน่อยค่ะหรือมีคำนี้เหรอ
บ่แล้วก็ญาติมันบ่ฮ้อนไงเฮา
พี่ได้ถวยน้ำจิ้ม ถวยน้ำจิ้ม
นี่ครับ
ถ้วยน้ำจิ้มเทได้ยัง
ก็จะมีข้าวโพดกับไข่ไดโนเสาร์ครับ
<laughs> จะเอาหาเลยใช่ไหมนี่ใช่ไหม
บ่ฮอดพี่อะนะ
โอ้ยหมอลำไปม่วนแท้เนี่ย
เอาขึ้นน้ำไปทาง
ทางมันขับง่ายอยู่ตรงอย่างเดียว
ย่านลง
ริมโขงอย่างเดียว
นี่เลยนี่เลย บรรยากาศ ครับโอ้ ขออนุญาตครับจากที่ไหนครับนี่ครับ
อุดรครับอุดร
จากอุดรธานีโอ
จากอุดรครับอุดรธานีค้รับ
ครับผม
บรรยากาศดีมากครับ
โอเคครับยังนี่
ไปครับ
ครับถ่ายรูปครับ
ไปซื้อกันครับร้านอยู่ไหน
โอ้เบิ่งทางนี้ ยังม่วนอยู่ เติมกระติกเลยครับผม เติมก่อนครับผม
เบียงเบิร์ดครับ
เติม นี่ครับ ชิงชา อ้าวทางนี้ก็ได้จะเป็นชิวหักชิวแน่
ชิวได้เบิกเอฟเฟกต์คอยโลด
โอ้ยดิ มีควัน โอ้ย
เพื่อฮอดมือเช้านี่ดังอักเสบ
หมอกเทียม
หมอกมันมาแต่ค่อยนี่แหละ
อ๋อ โอ้
บริเหี่ยวเสียทาง มาหากินข้าวจี
ครับผมครับผม นี่คุมซาวครับคุมซาวมาพอได้บรรยากาศอยู่เนาะ รายการ โอ้บรรยากาศข้างใต้ขักแล้ว
คักว่าบ่ครับยังไม่ได้เดินลงไปเลยครับ
ผมก็ยังบ่ลงบ่กล้าลงบ่อยากรบกวนเพื่อน ทางนั้นก็ม่วนอยู่ไปเด้อไปเด้อทางนั้น
ครับผมครับผม
ไปแวะครับไปแวะไปแวะ หมูกระทะ สภาพคือ ไม่ไหว ตื่นสายครับ ตื่นสายขึ้นมากอะ ยินเสียงจอแจจอแจอยู่คุยกัน โอ้ ดึกครับเมื่อคืน นี่ก็ดึกเติบอยู่ เรื่อยๆม่วนบรรยากาศดีครับ บรรยากาศตอนเช้าก็ มีหมอกลงจักหน่อยแล้วก็ สีหนาวๆร้อนๆ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งบรรยากาศ ข้างล่างเนาะข้างใต้ หมอกลายแล้วเนี่ยทะเลหมอกเต็มนึงละ โอ้
เข้าบ้านฮะ
พ่อบ้านดีเด่นนี่ครับ โอ้ย อ่ะ วางซะก่อนโอ้เจ้าก็กินต่อตอนเช้าเนาะ เจ้ายังกินต่อตอนเช้า เมนูตอนเช้า
ใครอยู่ยังจำได้อยู่
จำได้ว่าก็จำไม่ได้ที่จนเรามาบอกว่าตัวทำให้ยาดม ภาพตัดเนาะ ปี 2
ยาดมตายไปใส่รู้เห็นยาดมตายตกวะ
ยาดมเมื่อ
พวกนั้นมันเสือตัวนี้
โอ้หิวแล้วครู หิวแล้วครับ ตายหิวแล้วครับ
เราอะไม่กินหมูค่ะเรากินแต่ผักเห็นไหมคะ รีวิวนะคะมาแคมปิ้งครั้งนี้กินแต่หมูกระทะค่ะงงมาก
กินอยู่บ้านก็ได้ดอกเตี้ย
ไม่ใช่ค่ะหอยแครงแล้วก็มีค่ะ ซึ่งหอยแครงอยู่บ้านอากาศมากินอยู่หนองคาย
กินบูเบิร์ตกระป๋อยไว้
หอยเมหอยอันเจเม เจเมหอยใหญ่
โอ้จะเป็นหอยใหญ่
ใช่
กินบูเบิร์ตกระป๋อยไว้เนาะเอาไว้ปล่อยไว้
เอาไว้ปล่อย
ปีหน้าคอยมางมเอา ดูเฮ้ยบู คือบูเปิดแก๊สเนี่ย นี่
อย่ามันฮอน
ใส่เสื้อทีมว่ะ นี่ คนน่ะพูดเอา ครับตอนนี้ก็ แดดออกแล้วนะครับแดดออกจักหน่อย เอาออกมา บรรยากาศตอนเช้าครับเตรียมตัวกลับบ้านครับบัดนี้ เขาเมื่อบัดเลี้ยวนี่ยังแต่หาเลย ครับ บรรยากาศริมโขงครับ ช่วยบ ชเวบ เวบผุยตาย เวบ เวบ
หอยแครงแบบนี้
กินหอยแรงดีครับ
ใช่ค่ะ
กินหอยแรงดีกินมีแรงน้อย โบเบิร์ตอยู่แต่คืนนี้หอยแครง กินอีกแล้ว
สูตร
ย่าว่ามันสดน้ำ เปิดออกมา แอนแอนแอน
มีเล็บ พอมีเล็บมาโอ๊ยไม่ได้กินแล้ว
ไปถ่ายรูปด้านล่างครับตอนนี้ ไปถ่ายรูปหมู รูปหมู ถ่ายรูปหมูก่อนครับ บ้านครับ มาลงมา
ทีมงานคุณภาพ
สมบูรณ์ขนาดทีมงาน
ให้นี่ถ่ายบุ้มสิมีแต่ภาพบ่ซัด
งามอยู่ งามเบิดนะ
บ่เตียงนะถ่ายให้บุ้มนะภาพบ่ซัด
โอเค ไปบักดู เดี๋ยวก็เรียบ
แดดออกแล้วบัดนี้ ฮ้อนดิ เสร็จสิ้นภารกิจครับ กลับบ้าน เรียบร้อย บายบาย
แม่บอกความค่ะกันนะ
ครับตอนนี้
รักกันนะ
ก็ทางขึ้นเอา
โอ้อันนั้นก็โอ้ย
นี่คนละครับเอา
โอ้ยโอ้ยนู่นนู่นนู่น
ดูขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นู่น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 
ดูจิ๊บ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 
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญสุขุสุคนขวัญน้องปกป้องขวัญ
หอม
ส่องตาง
มาเด้อบาทนี่
ขวัญพ่อเทพขวัญแม่พิงขวัญพ่อเปรมขวัญแม่บุ๋มขวัญแม่ตายขวัญ
หัวใจฟูครับ
ไอ้เจดขวัญลุงลุย
อุ้ย
อ๋อมันเป็นเกาะเหรอ ไม่มันคือบ่เห็น
ของเท่าไหร่บ่
ตอนนี้ครับกลับแล้วครับ ใกล้เวลากลับบ้านแล้วครับ
เขาก็เขินสิ
เหรอเอาใหม่โอ้
เขากินนมอยู่
เอาเหรอ
เออเขากินหม่ำมัม
โอ้บรรยากาศข้างทาง โอ้ทางนั้นก็มีเนาะฝากนั้นนะ
ปากล้าง เป็นตาน้ำตื้นอยู่แต่ละวันทางกลางนั้น